MASTERKOOL Air Purifier ประสบการณ์ใหม่ของอากาศบริสุทธิ์ เครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK AP03 ครอบคลุมพื้นที่การใช้งาน 42-72 ตารางเมตร มีอัตราการผลิตอากาศบริสุทธิ์สูงถึง 600 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ด้วยระบบตัวกรองประสิทธิภาพสูง 3 ชั้น ได้แก่ชั้นกรองหยาบ สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่ เส้นผม ขนสัตว์ และเกสรดอกไม้ 2 แผ่นกรอง HEPA Class 13 สามารถกรองเชื้อโรค สารก่อภูมิแพ้ และฝุ่นละอองขนาดเล็ก 0.3 ไมครอนได้สูงถึง 99.9% 3 ชั้นแผ่นกรองคาร์บอน ช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ช่วยดูดซับไอระเหยของสารเคมี ไอน้ำมัน และสารประกอบอินทรีย์ อีกทั้งยังทำให้คุณรู้สึกสะอาดมากขึ้นด้วยเทคโนโลยี Anion ปล่อยประจุไอออนลบ เพื่อดักจับฝุ่นอนุภาคเล็กน้ำหนักเบาที่ลอยอยู่ในอากาศ เครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK AP03 มาพร้อมกับหน้าจอ LCD ระบบสัมผัส แสดงผลค่า PM 2.5 ค่าอุณหภูมิ ค่าความชื้น และไฟแสดงระดับคุณภาพอากาศ สามารถปรับความแรงลมได้ 5 ระดับ พร้อมระบบ AI อัจฉริยะ ปรับการทำงานตามสภาพอากาศอัตโนมัติ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยโหมดกำจัดควัน มีระบบ Child Lock ป้องกันเด็กเล่น ไม่รบกวนการนอนหลับด้วยโหมดพักผ่อน พร้อมตั้งเวลาปิดเครื่องได้สูงสุด 12 ชั่วโมง มีระบบแจ้งเตือนการเปลี่ยนแผ่นกรอง และควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลได้ MASTERKOOL Air Purifier ประสบการณ์ใหม่ของอากาศบริสุทธิ์